ไปเลยไปเลยไปมาเลยไล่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 
อะตุ้ยตุ้ย
ไล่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 เลยไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่
อะตุ้ย
ไปหาแม่
เร็ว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 
เหนื่อย
ขี้เกียจแล้ววายน้ำลายออกมาเต็มเลย
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเหนื่อย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
เหนื่อยเหรอ
มามาอุ้มเร็ว
อ่าไปละไปละไปละ น่ารัก ไปเลยไปเลย ไปเลย
ผ้าเน่า
ไปเลยไปเลย
ตึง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 
ได้
ตึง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 
ไปเร็ว
ตึงตึงตึง
ไป
เร็วเร็วมาเร็ว
ไป
เร็วเมื่อกี้ยังคานอยู่เลยเหนื่อยแล้วเหรอ โอ้ยจะถ่ายวิดีโอก็เหนื่อยแล้วเหรอ
มาเอานี่เรามาเอากล้องเร็ว มาเอากล้องเร็วเออเร็ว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 มากล้องเร็ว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 เออมากล้องเร็ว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 
ต้องดูดูมันยกหัวเข่า ต้องดูมัน
อย่าขี้โกงอย่าใช้เอื้อมอย่าใช้เอื้อม
ต้องให้มันคุกเข่าเห็นยังเห็น
อย่าใช้เอื้อมอย่าใช้เอื้อมโอ้